วันนี้ผมจะมาลองเขียนกลอนกลบทจีบสาวๆ Blackpink ดูนะครับ เราจะใช้สามพยางค์จากชื่อของสาวๆ Blackpink มาขึ้นต้นในแต่ละบาทของกลอนสุภาพ ลองดู พักสายตาคงเห็นหน้าอยู่คาค้าง แชหรือเชือนเลือนหรือร้างอย่างไรได้ ยองหรือยืนนอนหรือนั่งไม่ส่างคลาย ถึงพี่ตายไม่วายรักพักแชยอง คิมหันโหดหวนให้โหยหา จีรการนานช้าข้าหงอยเหงา สูดังฝนหล่นฟ้ามาบรรเทา ทุกทุเลาเพียงเจ้ายิ้ม คิมจีสู่ ละลุ่มหลงนงนุชสุดจะละ ลิขิตชะตาพี่มีเพียงเจ้า สาแก่จิตติดตรึงถึงนงเยาว์ถ้าแม้นเจ้าคู่ชีวีละลิสา เจนสนามใจเสนอเจอสนอง นี่นุชน้องท่องนภามาแต่ไหน คิมหันยันวสันเหมันใด จะมอบใจภักดี เจนนี่คิม